เสร็จยัง
บ้านเราแล้วว่ากี่
สวัสดีครับผมคล้ายๆกล้องแหละ
เขาเรียกว่าเสร็จยัง
ทำไมหน้าตาเหมือนกันเลย เหมือนนะคะ
เสร็จยัง
หน้าตาเหมือนแม่พระออนสวัสดีค่ะคุณแม่ นะคะคุณแม่ชัดชัด ชัดชัด โดโด้ก็จะสวัสดีอย่างเดียว โดโด้ก็จะสวัสดีอย่างเดียว สวัสดีค่ะ อ๋อวันบวชจะได้จำได้ใช่ไหม แม่ขาคุณแม่เลิกงานยังแม่พระออน
แม่ลาตลอดช่วยแม่แม่
เดี๋ยว
นะ นะ ไม่ทุกคน
บ้าโด
เด็กเขาคืน <laughs> แม่เขาจะได้จำหน้าได้ไงเหมือนว่าปอจะแบบว่าต้องสนิทจริงๆถึงจะจำหน้าได้ไหมเป็นปอเป็นจำไม่ค่อยแม่นไหม นี่ เขาคืน <laughs> ให้สี่เชือกมาใหม่เชือกละ 1,000 คะแนนค่ะเย้ กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เราไม่
เอาให้ตังค์
ให้ ลูกควานด้วย
อ่ะ
ลูกควานยังไม่ได้ครับ
ลูกควานเดี๋ยวเราให้เอง
ครับผมขอบคุณแม่นะครับ
แม่ไม่ใช่เราให้เองหรอกตังแม่นี่แหละ
ขอบุญรักษานะครับผม
ตังแม่นี่แหละตังแม่นี่แหละ ขอให้บุญรักษาอวยพรให้คุณแม่หน่อยเร็ว
บุญรักษาพระคุ้มครองนะครับผมก็ไม่มีสิ่งใดตอบแทนนะครับผม
นอกจากคำอวยพร
แต่นอกจากแต่คำพูดคำจานะครับ
นอกจากคำอวยพร
ครับผมขอให้ท่าน
ให้คุณแม่
สุข
จ๋าคุณแม่จ๋า
ใจสุขใจ
ชี้เชือกค่ะคุณแม่
ครับผมเชื่อผมก็รู้กันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมที่ให้คะแนนมอบคะแนนใหม่นะครับผม
โอเค อ่ะคะแนนคนละ100อ่ะ
ครับผมยังไม่รู้เรื่องอะไรครับผม
คะแนนคนละ 100 ที่เหลือเอาผลไม้9ถุง อ่ะควาน เอาไปสร้อยไปให้หน่อยโดโด้ไทยๆน้องครีมสี่เชือกมาใหม่ อ่ะสี่เชือกมาใหม่ จัดเลยผลไม้คนละ9 9 4 36เอามาเนี่ยได้ยังไง
อ๋อนะพี่จะรับครับนะครับผม
บ้านก้อยจัดสี่กองให้หน่อย
เดี๋ยว
จัดสี่กองหน่อยจะไปสี่กอง เนี่ยผสมไปด้วย เดี๋ยวจัดให้ก่อนเดี๋ยวให้ครบก่อนนะแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
โอเค
มา เอ้ยละทีเลยก็รอ
เราให้ผู้ชายช้าง เราให้ผู้ชายบนช้างคนละ100ค่ะเย้
ผู้ชาย
แม่จ๋าวันนี้ย่าหมดแล้วเอาเป็นผลไม้
ผลไม้จุดเติมมือจุด
ขายผู้ชายอยู่บนช้างมีกี่เชือก
เรียกอะไรเบอร์เด้อเรียก
ผู้ชายอยู่บนช้าง
1 2 3 4 5 5ครับผม
เย้
แล้วก็ฝากแม่ยายด้วยค่ะคุณแม่ค่ะเมตตาด้วยค่ะเดี๋ยว
ผู้ชายอยู่บนช้าง ผลไม้โอเคค่ะเดี๋ยวนะคะจ่าย
แปลด้วยค่ะ
ถ่ายคลิปของคุณแม่มีตังก่อนนะคะแล้วของคุณแม่ผาออนนะคะเดี๋ยวจะไปจัดก่อนนะคะ
ตามมาก่อน
สี่กอง
ไปที่สร้างมันเขาว่านะอยู่บนฟ้า
หาเชือกครับ
อ้าวเดี๋ยวอันนั้นก็ใช่อันนั้น
2 3 2 4 3
ที่เขาคิดมวยที่เขา
ใช่ใช่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไอ้เรายอกกัน
เอาเปรียบที่จะเขาที่มวย
1 2 3เอากองสี่กองกองละ9เนี่ยเนี่ยยาแปร
เดี๋ยวจุด
จัด9ก่อนนะคะใครรอว้าว ใครรอนะใครรอได้พิเศษ
ผมโลกับเพื่อนครับผม
ไอ้เหี้ยผมหลอกกับเพื่อน
ใจโลกับเพื่อนครับผม
ผมหลอกกับเพื่อน เดี๋ยวจัดก่อนนะคะ4กอง อันนี้ของคุณแม่มีตังก่อนนะ4กอง ไหนคนไหนหล่อ
ผมเนี่ยครับโลกับเพื่อนครับผม
ใครอยู่บนช้างใครอยู่บนช้างใครอยู่บนช้าง
ไปบนช้างนะครับ
คนละ100ใครอยู่บนช้างไอ้มันเอา ใครอยู่บนช้าง
อะไรวะ
โอ้ตายแล้ว เดี๋ยวทุกคนขอบคุณคุณแม่มีตังก่อนค่ะ นี่นะคะแม่ผลไม้นะคะ9 4กองนะคะ เด็กๆขอบพระคุณแม่มีตังค่ะเมตตานะคะเชือกละ 1,000 คะแนนค่ะ กราบขอบพระคุณสาธุกับคุณแม่มีตังอีกครั้งนะคะคุณแม่มีคะแนนล้นเหลือนะคะ
ที่เมตตานะครับ
ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะคะกราบขอบพระคุณสาธุกับคุณแม่มีตังอีกครั้งค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครอบครัวพี่น้องชาวช้างนะครับ
โอเค เอาจัดออกเลยนะคะ4กองนะคะ4กองเลยนะคะคุณแม่กองละ9ถุงนะคะต่อไปของคุณแม่พาออน ของคุณแม่พาออน ให้ผู้ชายบนช้างเชือกละ100แล้วก็ผลไม้เชือกละถุง บนช้างมีกี่เชือก
ผม
จะแปลจัดออกเลย
ไม่ต้องคุยกันแม่สองเชือกเลย
จะแปลเอาชื่อละ
เชือกเดียวขึ้นสองคน
โอเค อย่าบอกน้ำตามันก่อน <laughs> คุณแม่มัทธา ตาวิ่งไปอย่างเร็วช้างยังเหลือกี่เชือก7เชือก7เชือกเอาคนละ100นั่นแหละป้าเอาออกมา7ถุง จะไปเอามาจัดเลยให้คนละเนี่ยเรียงเลย7คนที่อยู่บนช้าง7เชือกนะคะเดี๋ยว1 2 3 4 5 6 7อาควานโยนแจก
ครับผม
เราเนี่ยสมทบ
กราบขอบคุณมากๆนะครับ
อันนี้ของคุณแม่พาออนอ่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่พระออนนะคะเมตตาน้องช้างเมตตาติ๊บให้น้องช้างทุกๆเชือกเลยนะคะแล้วก็ผลไม้ทุกๆเชือกนะคะสาธุกับคุณแม่พาออนนะคะขอให้บุญหนุนนำสุขภาพแข็งแรงนะคะการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะคุณแม่จ๋าสาธุกับคุณแม่พาออนค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่พาออนค่ะขอบคุณค่ะก่อนเร็วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ รับผลไม้ไปคนละถุงของคุณแม่พาออน เดี๋ยวป้าสร้อยจัดให้เขา
เธอมันเน่าเธอนั่นเน่าเธอไม่น่าเธอน่าสับวากัน
นู่นนะคะนู่นโอ้อันนี้คนนี้ขึ้นสองอะทำยังไง
ขึ้นสองเลยคุณแม่
แม่ แม่น้องครีมขึ้นสองอะ
อะไรเขาคือ
ป้าสร้อยก็จัดใส่เลย
จัดใส่เลย
โอ้ให้ไปโอเคอะขึ้นสองได้สอง ว่ายังไงยอดเลิฟ <laughs> ว่ายังไงยอดเลิฟขึ้นสองได้สอง
ครับผมไม่ได้ว่าครับผม
อ่ะขึ้นสองได้สองอ่ะอีกอ่ะขึ้นสองได้สอง
ครับผม ครับผมนี่เอามาอีกสองเชือกครบแล้วครับ
ได้ครบหรือยัง ครบแล้วนะ
ครบแล้วครับผม
ขึ้นสองได้สอง
ขอบคุณมากครับผมครบแล้วครับผม
ขอบคุณมากครับภาระน้องครีม <laughs> ว้ายตามังกร ขอบพระคุณคุณแม่ค่ะกราบขอบพระคุณแม่มีตังกราบขอบพระคุณคุณแม่พาออนนะคะ บุญหนุนนำนะคะสุขภาพแข็งแรงธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ของเราทุกท่านเลยนะคะคุณพ่อนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม แต่ผมยังไม่ได้กับเขาเลยครับผมยังไม่ได้ขึ้น
เอาผมไม่ขึ้นช้างเด้เนาะ
เดี๋ยวผมขึ้นตอนนี้นะครับผม
ขึ้นตอนนี้ได้ไหมล่ะ คุณแม่ขึ้นตอนนี้ทันไหมอ่ะ น้องเนยได้อยู่ค่ะนั่นไงน้องเนยก็ขึ้น อายอดเลิฟ อายอดเลิฟขึ้นตอนนี้ทันไหมแม่พระออน เอาเร็วเอาเร็ว
โอ้ยผมขึ้นได้
<laughs> เอาเร็วเร็วเอา ว่ายังไงยอดเลิฟขึ้นทันไหมคุณแม่บอกว่าใครขึ้นช้าง <laughs> ใครขึ้นช้างคนนั้นได้นะคะได้ติ๊บโอ้โหเอาขึ้นดีๆจับดีๆโอเคค่ะคุณแม่พาออนให้อีกค่ะกราบขอบพระคุณแม่พาออนค่ะ อ่ะยอดเลิฟอีก100
ตกตกตกเด้อคนข้างหลัง
อ่ะยอดเลิฟยอดเลิฟอ่ะเหลือมัน ไม่มีช้างมา
นี่ครับ
มันจะกระโดดขึ้นช้างใครได้เลยบ้านนี้
อ๋อ ไม่ขึ้นครับผม
<laughs> อุ้ยจะทำยังไงจะกล้าให้อ่ะพี่ยอดเลิฟอ่ะได้ไหม
ตอนนี้รับได้
พี่ยอดบอกว่านั่งดีๆนะ
โอ้ยมันสงสารคนที่ข้างหลังดิ
เปิดน้ำเจ๊น้อยเร็ว
โอ้โหตอนนี้น้องช้างมารวมกันนะคะ
เปิดอยู่ไหน ง่ายอยู่ข้างหน้า
กราบขอบพระคุณคุณแม่ของเราทุกๆท่านเลยนะคะเอ็นดูเมตตาน้องช้างหน้าร้านของเรานะคะขอให้บุญหนุนนำทุกท่านเลยนะคะให้ทุกท่านนะคะมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงธุรกิจเจริญรุ่งเรืองทุกๆท่านนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ให้เขาว่าเขาเรื่องนี้
ลงมา
น้อย เป็นมดกินเลย
เปล่าค่ะคุณแม่เข้ามาไงคุณแม่ท่านมาแจกนะ มีคุณแม่มีตังค์นะคะแม่เขาปังคุณแม่เขาปังทุกวันอยู่แล้วนะคะแม่ปา คุณแม่เขาปังทุกวันอยู่แล้วแม่ของเราทุกท่านเลยนะคะ แม่เขาไม่เล่นหรอกนะ
แม่เก็บพอลงคลิปเลย
แม่เขาปังในการงานเจริญรุ่งเรืองธุรกิจรุ่งเรือง้
คุณแม่เอ ยคุณแม่จ๋าฝากย่าแปรด้วยค่ะ
ท่านไหนจะอินดูยาย
ฝากให้ยายด้วยเด้อคุณแม่
กี่บ้านยายสี่บ้าน
ไม่เจอบ้านเลย
ยายก็รอลุ้นเอาแล้วกันเนาะ
แตงโมสองถุงวันนี้เนี่ย
นี่นะคะ เอาเชื่อที่มีควานเชื่อที่มีควานบนหลังสองคนค่ะ อะไรนะ32
ไม่ได้ทุ่งผมไม่ทุ่ง
ไอ้
เน่เน่
ยอดยอด
เอาให้ช้างกินหน่อยเอาให้ช้างกิน ล้างหน่อยล้างหน่อย
ใครน่ะน้องครีม
ล้างหน่อยเด้อ
ลงมา
แม่โทรศัพท์
เอาลงมาใช้
เออเนาะไม่
เดี๋ยวพี่ยอดล้างก่อนครับ
ใจเย็นๆ
ป๋า
ผมว่าแต่รวมแม่ด้วย
เท่าไหร่อ่ะ ช้างเจ็ดเชือก ช้างเจ็ดเชือกก็72ก็1,400 1,400แล้วว่ามีคนขึ้น2อีก2คนเป็น1,600ถูกไหม ช้างเจ็ดเชือกป่ะ1 2 3 4 5ช้างเจ็ดเชือกผลไม้100คะแนน100ก็จะเป็น1,400 1,400แต่ว่าขึ้น2คน2เชือก เป็น1,600ค่ะแม่
ขอบคุณด้วยนะครับ
เดี๋ยวเด้อ ใช่ค่ะ แม่เขาถามปอว่าเชือกไหนน้องครีมอ๋อเชือกที่นั่งสองนะคะ เชือกที่นั่งสองคนนู่นตัวเล็กนั่นนะ
แม่มาแต่
เดินบ่นายเดินมามวยลงเดิน
ถึงมือ
เดินมวยซะจอน
น้องครีมลงมาเถอะน้องครีม คนหนึ่ง
โอเค thank you เอลบเอคนละบ้านเลย
ลุง ลุง
ฝากร้านของเราด้วยนะคะคุณแม่ค่ะ
ลุง ลุง ตอนนี้คุณแม่ท่านใดถูกหวยรวยเบอร์ก็สนับสนุน
นั่นน่ะสิ
ได้นะครับ
เนาะ สนับสนุนผลไม้ได้ครับเหลือไม่เยอะนะคะหน้าร้าน น้ำฝนให้3733ไม่รู้คุณแม่ก็อาจจะซื้อขึ้นซื้อลงแหละ น้ำฝนโอเคค่ะน้ำฝนกลับแล้วนะ โอเคค่ะ โดโดเสียงหล่อหน่อยครับโดโด นะคะใช่ ฝนจับได้37333แม่คงจะซื้อ3733 3773ผิดไปตัวเดียว ไม่ได้หรอกแม่เขาซื้อเก่งแม่เขาจะซื้อแบบสลับไปสลับมา แม่เขาจะซื้อเก่ง น้องช้างทุกเชือกขอเวลาให้อยู่ก่อนสัก10 นาทีแป๊บหนึ่งได้ไหม
รู้เรื่องครับผม
สัก10 นาที
ไม่มีแต่ยากินครับผมสมยายผมแน่ครับ
รุ่นมวยก่อนใจเย็น ใจเย็นรุ่นมวยก่อน
ครับไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมผสมยาได้เพื่อผู้ใหญ่ใจดีจะสมยาให้ได้นะครับ
ยาหมดแล้วจ้า
เดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งยังเอาเลย
เลขท้ายสองตัวเลยครับ
เจ๊พ่อน้องฟุกจะกลับบ้านโอเค เอาปะย่าแปลตังค์ให้เขาหน่อย เอา2 เชือกเนาะ2 เชือก
เราตัวต้นหางหล่น
ยามาต่อตังกี้แต่ยาอันยืมยอง กดไม่พอ ยายก็ตั้งทีเดี๋ยวไปกดให้ใหม่ ไปปั่นก็เลย ไปทางหนุ่มหล่อฝั่งนี้บ้างนะคะ เอ็มมันเอาทออาเจียงจานก็เริ่มมีตรงบาตรง
เนาะอะไร ของอะไรเจียงจานด้วย
ตอนนี้เหลือกี่เชือกนะเหลือ4 เชือกวะ
กันมวยห้องไม้มวยห้องอาที่มวยยังมวยนี่ตู้ข้างนอกเดินตู้ข้างนอก
นี่ผม
บากล้อง
เอาแยกออกเลยของใครของใครป้อนป้อน ไอ้ฮะจู เมตตาเพิ่มเติมได้นะคะใส่ตะกร้าหน่อยเด็กๆใส่ใจนึกละไหม ใส่ใจนึกอ่ะ อ๋อไม่ไกลค่ะคุณแม่ไปได้ค่ะคุณแม่40 กิโลเอง แม่ขาคุณแม่ปลาไปได้จ้ะ40 โล เราไปทุกที่นะคะขอให้มีออเดอร์ ควานบนน้องครีมชื่ออะไร ควานคนนี้ชื่ออะไรเฮ้อควานน้องครีมชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ควานเสื้อสีฟ้าชื่ออะไร
ชื่ออะไรนาย
ชื่อวิทย์อ๋อ เด็กๆเขาไม่ค่อยพูดเนาะเราก็ไม่รู้จัก
ผมชื่อปั๊บนะครับ
ผมชื่ออะไรครับผมชื่ออะไร
ปั๊บโปเตโต้ครับ
โอ้ปั๊บอะไรนะ
ปั๊บโปเตโต้
ปั๊บโปเตโต้โอ้โห ชื่อทำไมเพราะแท้ปั๊บโปเตโต้ ไหนไหนขอเสียงปั๊บหน่อยดิขอเสียงปั๊บโปเตโต้หน่อยครับ
ปั๊บ
ปั๊บอ่ะปั๊บ thank you หน่อยปั๊บ ปั๊บโปเตโต้
ปั๊บเลยครับ
มาปุ๊บมาปั๊บเลยเนาะ ปั๊บโปเตโต้นะคะ ชื่อวิทย์นะคะคุณแม่ ก็จิมมี่แล้วก็น้องกันนะคะ นี่นะคะทีมงานเด็กวัยรุ่นประจำร้านก็มีประมาณนี้นะคะ ฝากเอ็นดูเด็กๆได้ค่ะคุณแม่ น้องๆเนาะ เขาพักแล้วก็อยู่บ้านแหละบ้านหนองบัว อยู่บ้านหนองบัวกัน อากันก็จะเป็นลูกป้าสร้อย คนเสื้อเขียวนี่ ควานของใคร ควานไทยๆหรอ
เดินมันแก้วเดินคนละตู้ที่อันนี้มันแก้วเดินเลยนะ มันแก้วให้จ้า